สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูเบลนะคะ ในวิชาทัศนศิลป์เนาะ วันนี้นะคะครูจะฝึกให้เราเนี่ยได้เขียนหน้าคนแบบไทยๆนะคะ ประมาณแบบนี้ อันนี้จะเป็นสี ไม้นะคะ อีกอันนึงจะเป็นสี น้ำเนาะ จะมีสองแบบ แบบนี้กับแบบนี้
อุปกรณ์ที่เด็กต้องเตรียมนะคะหนึ่งเลยก็คือเด็กๆจะต้องมีกระดาษมาก่อน A4 เนาะกระดาษมาก่อนหนึ่งแผ่นและสีที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือสีน้ำจะเป็นแบบถาดแบบกล่องแบบหลอดหรือสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะต่อมาถ้าใครไม่มีสีน้ำครูก็จะให้เด็กเตรียมสีไม้เนาะสีไม้เนี่ยก็ต้องเลือกแบบที่มันมีหลายสีหน่อยเนาะโดยเฉพาะอยากให้มันมีสีเนื้อนะคะเพื่อที่จะระบายเป็นผิวของใบหน้าแต่ถ้าหาสีเนื้อไม่ได้จริงเด็กๆอาจจะใช้เป็นสีเหลืองสีชมพูสีส้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะโอเคเนาะอีกอันนึงนะคะครูอยากให้เด็กมีปากกาหมึกดำสักสองขนาดนะคะจะเป็นขนาดอย่างของครูครูมีเล็กขนาดเล็ก เห็นไหมครูมีขนาดกลางแล้วครูก็มีขนาดใหญ่ นะคะอยู่ที่ว่าเด็กจะเลือกใช้แบบไหนเนาะ
ใช้แบบไหนเนาะ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ
สิ่งแรกนะคะที่เราต้องทำก็คือเราจะต้อง ตีตารางหรือว่าตีสัดส่วนสเกลให้ได้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะร่างภาพ แต่เมื่อเราร่างภาพเสร็จนะคะ เราก็จะมาลบรอยเส้นดินสอที่เราไม่ต้องการที่เราร่างไว้ออกจนหมดให้สะอาดเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะเป็นสีน้ำเนาะให้เด็กผสมสีเนื้อตามที่เด็กต้องการ จากนั้นลงระบายลงไปบนใบหน้านะคะ ตั้งแต่หน้าผากลงมาจมูก ปาก คอ รวมถึงหูด้วยนะคะ แต่ให้เราเว้นช่วงของลูกตาเอาไว้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะลงสีต่อไป เด็กๆต้องมั่นใจก่อนนะลูกว่า สีแรกที่เราลงไปเนี่ยแห้งสนิทแล้วหรือยัง ค่ะ ต่อมาก็ให้เด็กผสมสีที่จะเป็นสีในส่วนของผมนะคะ ก็ครูก็แนะนำให้เลือกใช้สีดำหรือสีน้ำตาล หรือเอาทั้งสองสีมาผสมกัน ให้ได้ระดับสีที่เราต้องการ และถ้าเกิดเรามีเสื้อเราสามารถลงสีเสื้อไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ในส่วนต่อมานะคะ เราก็จะมาตกแต่งในส่วนของเงานะคะ โดยการลากเส้น ให้เกิดเป็น ผิวที่เข้มขึ้น เก็บในส่วนของลูกตาและผิวของปากค่ะ เราจะใช้สีทองนะคะ เป็นสีโปสเตอร์ในการเขียนลวดลายไทย แต่ถ้าไม่มีอาจจะใช้สีเหลืองแทนก็ได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ปากกาสีดำที่เตรียมไว้ เดี๋ยวเราจะมาตัดเส้นกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับงานสีน้ำของเรา มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันที่เทคนิคของสีไม้ค่ะ มาเริ่มกันเลย ลงในส่วนของผิวก่อนนะคะ โดยใช้สีเนื้อ ต่อมาเป็นสีของเสื้อ อันนี้ครูเลือกใช้เป็นสีส้ม และตัดขอบด้วยสีคู่ตรงข้ามคือน้ำเงินค่ะ ในส่วนของผมเราก็เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ โดยอาจจะกดให้เข้มขึ้นเล็กน้อยค่ะ เรามาลงสีปากนะคะ โดยอาจจะเริ่มจากสีอ่อนๆชมพูหรือลงทับเพิ่มขึ้นเป็นน้ำตาล จากนั้นลูกตาก็เลือกให้มีสีใกล้เคียงกับสีของผมค่ะ ใช้สีเนื้อแท่งเดิมนะคะ มาเน้นในส่วนของเงาโดยการลากเส้นหรือการกดเส้นให้เข้มขึ้นตามเส้นที่เราร่าง และใช้สีที่เราต้องการลงในลาย จากนั้นก็ตัดเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับผลงานของสีไม้ เย้